ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้พบกับสนามหญ้าทุ่งครับจากศรีสะเกษจาก
ครับนะครับสนามบอลสเตเดียมหนองพรนะครับเจอกับเจ้าโอกับหนุ่ม
กองชนรุ่นใหม่
ทีม
การเตะบอลในครั้งนี้เป็นทั้งวัวทั้งควายทั้งอะไรเต็มไปหมดนะครับ อ้าวตอนนี้เจ้าโอล็อกล็อกไปครับลากลากเข้าไปเปิดหรือเปล่าครับเปิดล็อกไปล็อกไปเจ้าเกมทำไมครับ โอ้เปิดไม่ได้ครับออกครับเข้าป่าหญ้าไปแล้วครับ ตอนนี้ก็รอการทุ่มนะครับของเจ้าตุ้ยอ้าวล็อกไปขวัญขวัญยิงไหมขวัญยิงไหมทีมจาก นั่น ภูมิใต้อ้าวภูมิใต้ทำไง ภูมิใต้ยิงไหมครับ อ้าวไม่ใครเข้าครับบอลอ่าปยิงโอ้ไม่เข้าครับ ล็อกไปเจ้าโอเจ้าตุ้ยลากมาเจ้าตุ้ยลากมา อ๋อยิงไกลไม่เข้าครับโอ้โหเกือบเข้า ตอนนี้ก็ทางเหนือ ยังเสมออยู่นะครับเหนือกับใต้ โอ้โห อันนี้ก็ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเด็กคนไหนอาจจะรุ่งเท่าตาครับแฟนคลับเอาจะตุ้ยโอ้เอาเข้าป่าอีกแล้วครับ อืม เอฟ ซี กองเชียร์ครับเดินถืออะไรไม่รู้ครับ เอาเอาเข้าป่าครับลุยป่าเอาเอาบอกเข้าไปครับตอนนี้คุกคานอยู่หรือป่าเอาจับออกมาครับเราไปเจ้าโอเจ้าโอล็อกเจ้าโอล็อกว่าไงเปิดให้ใครหาเพื่อนอยู่โอ้ ตอนนี้เอาเปิดให้เจ้าตุ้ยเจ้าตุ้ยล็อกล็อกเอาล็อกครับโอ้โหเด็กคนนี้เกิดได้ครับล็อกไปครับเปิดไปแล้วครับโอ้โห ออกหน้ายิงไม่เข้าครับพลาดไปนิดเดียวเองครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ เอา เอาครับเจ้าอ้วนหรือกายครับเตะออกไปไหนไม่รู้ อันนี้กินเยอะจัด หนัก ทุ่มอยู่ครับตอนนี้เอาเจ้าขวัญทางทิศเหนือ เอาเอาเตะไม่เข้าโอ้เอาเจ้าโอเปิดไปออกจับโอ้ใช่ไหมครับบอกอยู่หน้าประตูอืมน่าเสียดายแทนครับ ลุ้นๆครับตอนเนี้ย เอาจ่ายเปิดออกไปให้เพื่อนเอาเจ้าตุ้ยวะเจ้าตุ้ยทำไงครับล็อกมาเปิดให้ไหมส่งให้เจ้าโอไหมล็อกล็อกล็อก เอาเจ้าขวัญเอาเจ้าเอกยิงครับนำหนึ่งศูนย์นะครับทางทิศใต้นำแล้วครับ ออกนำแล้วครับตอนเนี้ยออกนำหนึ่งศูนย์ครับทางทิศใต้ ตอนนี้ครับอ้าวทำไงครับ โค้ชอยู่ไหนครับโค้ชมีโค้ชไหมครับเนี่ย น่าจะแก้ปัญหาหนักนะครับอ้าวเปิดบอลมาแล้วครับตอนนี้เจ้าโอ เจ้าโอ ไอ้นักเตะในเมืองศรีสะเกษนะครับเนี่ยเปิดให้เจ้าตุ้ยเจ้าตุ้ยล็อก ล็อกครับ ล็อก อ้าวเจ้าโอส่งให้ใครอีกเปิดให้ใคร เปิดไปไม่เปิดครับ เตะมุมครับท่านผู้ชม อันเนี้ย ฝากสนามด้วยนะครับ อ๋อ อันนี้ใครครับ ไอ้บีมอ่า อ่าไอ้ล็อกนี่นักเตะจากศรีสะเกษนะครับเรียนศรีสะเกษสโมสรศรีสะเกษอ่าล็อกล็อกล็อก อ่าเจ้าโอล็อกจะล็อกมันเปิดไหมครับเปิดไหมครับไม่เปิดส่งให้เจ้าตุ้ย เจ้าตุ้ยก็ไม่ได้ เจาะหลังไม่ได้ครับติดอีกเอาออกอีกครับ อือหือบอลน่าเสียดายครับ อันนี้ก็ ออกครับตอนนี้ก็ทางทางทิศใต้นำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชม ตอนเนี้ยก็กำลังมันเลยครับ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วครับยังตีเสมอไม่ได้ครับทางทิศเหนือ อ่าใต้เตะขึ้นมาอ้าวเจ้าขวัญเจ้าขวัญทำไง อ้าวโอ้ไม่ยิงยิงไหมยิงไม่เข้าอีกครับหน้าประตูปัวเปี้ยปัวเปี้ยเอาเจ้าขวัญไปลากคนเดียวไปหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวเจ้าขวัญล็อกล็อกล็อก เอาล็อกไปโอ้ยเจ้าขวัญทำไงครับผู้หญิงนะครับเนี่ยผู้หญิง